สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เด้อจ้าเด้อมาจากกินข้าวจ้ะ แต่ว่าบ่แม่นกินข้าว <laughs> กินขนมจีนจ้ะขนมจีนซาวน้ำปลาจ้ะพี่น้องจ้ะ พริกป่นซ้อนเคิง หอมหวน ซาวน้ำปลาร้าจ้ะบ่แม่นซาวน้ำปลาได้โดนัทเว้าผิดขอโทษเด้อจ้ะ ซาวน้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ น้ำปลาร้าล้วนๆจ้ะ แล้วโดนัทก็สิต้มน้ำปลาร้าเนาะจ้ะ ใส่ใบบักกูดใส่กระชาย ต้นหอม หอมเปรย์โรยหน้าเนาะจ้ะ หอมห่วยๆ ตามด้วยน้ำปลาชูรสละจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยแดงมันสิแซ่บเราก็ใส่ลงไปเนาะจ้ะ น้ำลายไหลจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมามา คนให้มันเข้ากันสักพักกันเนาะจ้ะเนาะ มันฮ้อนเลยจ้ะ น้ำยาใหญ่ มาเด้อจ้ะไผหิว ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้ะ บ่มีกุ้งบ่มี หมูยอบ่มีลูกชิ้นนะจ้ะ น้ำปลาร้าล้วนๆจ้ะพี่น้อง ถ้ากินในน้ำกินซาวน้ำปลาร้ายายโดนัทบ่มักใส่พวกลูกชิ้นหรือหมูยออีหยังสิเนาะจ้ะ ใส่แต่น้ำปลาร้า อลังการมาก เวอร์มาก แซ่บ ซดน้ำก่อน <laughs> นัว แซ่บมากอ่ะ หอมกระชายแล้วก็อันใบบักกูดเนาะจ้ะ บวกไอ้ หอมเปรย์กับต้นหอมเนาะจ้ะ มาจ้ะลุย จังใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะจ๊ะเนาะ กดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายโดนัทจ้ะพี่น้องจ้า ที่สำคัญน่ะฝากกดไลค์ให้ยายนำเด้อจ้า ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเข้ามาที่เข้ามาเบิ่งคลิปยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะ ถั่วพูจ้ะพักฮะ ลืมบอก ถั่วพู มีอัน โหระพา ผักแพรวจ้ะ แล้วก็ ถั่วฝักยาว ผักแพรวล้างน้ำแล้วเอาไป ใส่ถุงแช่ตู้เย็นพี่น้องเอ้ยซ้ำหมด มาจ้ะมา แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง เรียกว่าสิยำจ้ะ หาเนื้อไก่บ่มีพี่น้อง ไปบ่ยำ ไปร้านค้าก็บ่ได้ ก็เลยว่าจังจะกิน แบบเจ้าน้ำปลาร้าแล้วกัน แซ่บคือเก่านะจ๊ะ อยู่ที่เฮามัก โอ้พริกป่นนี่บ่ย่อยจ้ะพี่น้อง อากาศข้างนอกหนาวหนาวพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝน ตกแห้งพร้อม ลมก็แห้ง อาจสิไปลงเรือตกปลาก็สิ หมดหวังคือใดบุ รอเบิ่งอีก ก่อนว่ามัน ลมสิ ลดบ่ ฝนสิเซาตกบ่ แซ่บจ้ะ ซดน้ำกันพี่น้อง นัว แซ่บน้ำมันนี่ แซ่บแฮง ข้าวปุ้นยี่ห้อนี่ เส้นบ่ยาวปานใดแม่จ้ะ เวลาเราตักจั่งซี้ก็ตักยากจ้ะต้องหมุนเอา ซื้อมาผิด ปกติแล้วยายโดนัทมักกินเส้นน้อยๆจ้ะเส้นยาวๆ ก็บ่แม่นซื้อมาผิดดอกจ้ะร้านไทยร้านนั้นมันบ่มี มีแต่แบบนี้ก็เลย จำเป็นได้เอาเนาะจ้ะ ถ้าไปอีกเมืองหนึ่งอะสิมีแบบเส้นน้อยๆ ที่ยายโดนัทมักกินนะจ๊ะ แต่ว่าคนละทางกันเนาะจ้ะก็เลย เข้าในเมืองมื้อนั้นก็เลยซื้อแบบนี้มา กินไปก่อนเนาะจ้ะ โอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก็น่าจะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัท สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า